สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ น้องแอนพาคุณตาพาน้องแอนมา <laughs> แหลมหญ้านะคะกินหญ้านะที่ทุ่งนานะคะ ทุกท่านนะคะ ทุ่งนายามเช้านะคะ ก็แดดก็ยังไม่ค่อยร้อนนะคะ เนี่ยนะคะ เดิน โอ้ยดูค่ะ โอ้ยอร่อยไหมคะน้องแอนโอ้ยฟินๆเลยนะคะ โอ้ย
เอออ๋อ
โอ้ย
โอเค
หนูจะก้าวขาไปไหนคะน่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะ กินข้างๆก็พอค่ะน้องแอน ไม่เอาค่ะ กินข้างๆก็พอนะคะ
จ้านี่นิ่ง
นี่นะคะ ทุ่งนายามเช้านะที่บ้านหนองบัวนะทุกท่านค่ะ
โอ้เจ้า ว่าน่ะ เอ๊ะไอ้ตัวจ้าต้มมันนี่มันร้อน ก็เคยบุญโบชแล้วว่าที่ฝรั่งร้อน ว่าบนโฮจีโฮจีไหน
ฟินๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ <laughs>
คืออภิสองท้อครับแบบจุดนี้ ทูเราก็สองเป็นกันก็สอง เออ นะครับความกล้าเรียกกันว่าละนี่ เนาะนะครับก็ยิงบุญ ฮะ นี่ล่ะป้าเซ็กเหมือน
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
เอออาชีพพุทธเนาะ คนตาใกล้จำเลย
เห็น น้องไปไว้ตรงไหน
นะบุญสดก็รายการหมอก่อน ก่อนงาว่านอนอะไรสดที่ไหน
ไม่ใช่มันใกล้กู
ไงนึกกับบุญไงนึกกับนาป้าเฮ้ย
ทำไมพวกไม่เห็น ทำไมจะรู้ล่ะ
โอ้ทำมันปั่นใจนะเจ้ บุญไม่กลัวสั่งจริง
คุณตาก็นั่ง
นี่ก็ตรอง
อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ปล่อยน้องแอนนะคะ
แบบนี้
ได้กินตามอัธยาศัยเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ
แต่เดี๋ยวเนาะ
<laughs> นี่นะคะ คุณตาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ยไม่ต้องเล่นไก่เตี้ยด้วย
อันนั้นทุกอย่าง
บุญตัดนาเจียนเจ้าพานุ
ฮะ
นั่งเตมา
เออ
แกจุ่มตัวเลยก็มาเนี่ย นั่งเตม จะไม่แซ่เลยก็มาเนี่ย ไม่
มาดงไทยอันนี้
อ่า
พกไปบ้านพกได้เลย
เออเออ
ไม่ใช่เห็นช้างไหม พกไปได้พกมีตะปู
ปล่อย ให้น้องแอนได้
ที่โต๊ะผู้ไงฮะ
ง้อก็ไปได้เลย
ที่โต๊ะผู้ไง
ไปไม่ได้
วัวกลอยโรงเรียนละโรงเรียนเด็กเล็กละ
ปากมัน
วันนี้มุดวัดกลาง
<laughs>
เฮ้ยตาย
ว้าไม่ได้เจอ
ออนไลน์เหรอ
ตอนหนูกลับบ้านไป
ครับทำไมเดี๋ยวก่อนบอกมา เออ
อาเตือนรักงาน
อย่าทำเลย
เอาเลยค่ะน้องแอน
จะทดสอบอีกพื้น
ตามอัธยาศัยเลย อร่อยไหมคะน้องแอน อร่อยไหมคะ อุ้ยอร่อยมากๆเลยคะ
เออกันตาพูดเห่รอเกิน
<laughs>
น้องอยากกลับบ้านลัดทางไปเดี๋ยว
เราบดินเจ้า
ทางนี้ยิ่งขั้น ไปเลย คันนั้นแล้วน้องก็ต้องได้แบบ
ข้านับเพื่อสอบเพื่อมัน
ไปเรียนรู้ตุ๊บเอาอยู่นี่ก็ให้
เบิกแล้ว
นี่ก็อยากได้คืน
ทุ่งนา
ผมไม่ได้ให้น้องไปเอาที่ไหนน้องยังไม่เห็นไปเอาเลย
ยามเช้าที่ทุ่งนานะคะ กับน้องแอนรถถังนะคะ ทุกท่านค่ะ
บุญบุญ
<laughs>
ลืม
ว่าถึงว่านานเท่า
บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะแดดอ่อนๆนะคะ
ว่านานบุญบุญว่าเท่าขนาดนี้
โอ้ย
ตรงนั้นมันมีงูดิเนาะ อ่ะตรงเสานั้นน่ะเสาเลขเลย ตาพาหนูเดินไปส่งตรงนั้นหน่อย
เดี๋ยวไปแล้วกลับเงินกัน
ไอ้น้อง ไม่
ลอโฟกเหรอ
หนูจะไป
ไม่อยากทันที
พอที่อะไรกันมัวไง
รอ
จ้าหนูจะกลับบ้าน
เอากลับบ้านก็กลับ
กลับด้วยไม่ต้องให้น้องมาบอกไป
กลับนี่ อ๋อไอ้นั่น จี้ไว้จี้อ๋อ
เออมันตีน้องด้วย
เอ๊ะจี้เลย จี้วะ จี้ไว้ อ๋อ
โอ้ย ชิวๆฟินๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ <laughs> อ้าว ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะ ทุกท่านค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็พาน้องแอนมา กินหญ้านะคะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะทุกท่านค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs>
เยอะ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 นะ
ไปแล้วนะคะ น้องแอนรถถังจะกลับแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ อุ้ย
พอแล้วพอแล้วจ้าให้พ่อนี่มา เดี๋ยววันหลังมากินอีก
กลับแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ